พี <sensation> ่ไปสายอะไปสายอะไรไปซ้เลยเนี่ยอะซ้ปมาเลยสื่อพี่ยาเพี่ะบอกพี่ชีเดเมียนมาอาซสอยตซเกสาเลย้อีะไไ้ฟะไสวไ้อ้ 这个拉萨，好热。这个拉萨是看海鸥了。看海鸥的哦，金 <noise> 马<楽>，金马戏院。好热，金马戏院。来，金马戏院，金马戏院。你没个，你没个拉萨，你去白尼拉了。拉美，哦，马尾，你没个拉萨，马尾拉美。然后，老板是 J J 的。我们干嘛？两个。 น่าเก๋อแบงมาดามิาค่ะมาดามาจะมาลองินกุ้ะเมาดามิาไม่ใชวไม่ใช่มีใ่ไม่ใช่เมีใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ม่ใชม่ช่ไม่ใ่ไม่ในมีใช่ไม่คช่ไม่ใ่ไม่ใช่ไม่ใร่ไม่ใา่ไนี่กม่ใช่ไม่มใช่ไมยใ่ไม่ไ่เม่่่่นี่่่่ม่่ท่มม่่ไร่่แล้วแ่ไ่ไลม่่ อ๋อข้าวบด่ะเอา่งวิ่งกดิอาซาซาชิเอาคืม่อยากแกน้าเียยาเด็นาะยาหก็น้าเน้าเสียเฮ้ยแค่ทีนี่ยากละที่นี่ยากเลยที่สุดเลยครับอเครุ่งยตัวเดียวเลยรุ่งยตัวเดีเสร็จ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 เสร็เสร็จเสร็จเสร็เสร็จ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 สร็จเสรเสร็จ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 เสรสร็จเสร็จเสรเสร็จเสร အာမြန်မာကစဉ်စီတွေမြန်မာစစ်တွေရှိနေတယ်ဘာဖြစ်လဲတချို့တွေလည်းတန်းတူတွေတော်တော်လေးဖြစ်နေကြတယ်ကျွန်တော်ကတော့အားရတယ်အားသာတယ်အော်ဒီကိစ္စကတော့တကယ်တမ်းစဉ်းစားရတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့တော်တော်လေး မေခင်ဗျာစပ်အဲ့ဘယ်ကဲ။ခင်ဗျာမာမဘုရားအင်းလေးတဲ့။ time ညီမဘုရားဘုရား။အဲ့။လာတော့ဒီ chicken နဲ့လာတာသူဩလာတာလာတာ chairman chicken နဲ့ခမ်းချစ်နေ။ chairman ဖြစ်စေ။ကဲဦးအရသာရှိရယ်စားစီဟာအဆုံဆုံလင်းလင်းနေရတဲ့အလင်းကဆိုင်ပဲဖြစ်ပါတယ်။

နားလည်ပြီခေါ်လာတဲ့ဆိုင်းရလေးစုံးတော်ရကလေးဆိုင်းပါညီမလေးကပြောတာ24 hour ရတယ်တောက်34နာရီပေါ့ခင်လေပိုက်စာ นี่ยไปซะเนี่ยไปซะนัสเเลนานันนี่เลนอมลยาเล่ยไปซะเลยดวดีวอละอัน้งาเวก่อนละเดี๋ยว l ีมีเวนี่เลเสอะเนาะอันงกาพี่ปาเลยอันงกาจีนะค่จเวนอแยนไออะไรนะไอยาาอะไรมงมาโอ้มาลเดีหลาค่ะกนบดีว่าอะไรนี่บอกเนาะสา Good mm -hmm. Okay.